ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ สุดท้ายที่กรุงเทพจะเป็นไปอย่างไร
ดูสิ
ย้อนกลับมาด้านน้ำค้าง
ผู้หญิงคนนี้ขอมาตามน้ำค้างมาในเมืองได้ยังไงเนี่ย ดีนะที่วันนี้เสียอาคมไม่ได้ไปด้วย ถ้าเสียไปด้วยน้ำค้างต้องเดือดร้อนแน่ๆเลย ฉันโกหกเสียเอาไว้
ร้อนใจ จะเล่นไพ่ให้เป็นสุขซะหน่อย
มันจะกลับไปหรือยังเนี่ย
ไม่ได้เลยวันนี้ ได้ข่าวมา
เฮ้ย
อีพวกคนใช้มันบอกว่าเสียอาคมพาเมียน้อยมาจากบ้านนอกมาอยู่ที่บ้านหลังนี้จะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉันต้องได้เห็นกับตาเข้าไปข้างในซะเลย
ป่านนี้มันจะกลับกันไปหรือยังเนี่ยที่มันย้อนมาเจออีกเขาไม่
นี่ไม่คุณ ตายแล้ว สงสัยจะจริงซะด้วยแต่งเนื้อแต่งตัว
ขอโทษนะจ๊ะแม่บ้านใหม่เหรอจ๊ะ
ตาย ว้าย ตายแล้วกูสูงสง่าขนาดนี้บอกกูเป็นแม่บ้านตายแล้ว นี่ หล่อนนั่นแหละเป็นใครมาจากไหนที่แต่งเนื้อแต่งตัวสิดูใส่ชุดนี่ตัวอะไรอยู่บ้านฉันเนี่ย
อุ้ย
ดอกไปทั้งตัวเชียว
ปากดีจริงๆเลยนะนี่ฉันนี่คุณนายน้ำค้างหยดเดียว
ฮะ
ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หล่อนเป็นใครมาจากไหนมาถึงก็มาพูดจาดูถูกฉันฮะ
เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ
คุณนายน้ำค้างหยดเดียวจ้ะ
คุณนายน้ำค้าง
จ้ะ
เป็นใครในบ้านหลังนี้
ฉันคุณนายน้ำค้างหยดเดียวเป็นเมียของเสียอาคมอย่ะ
เมีย
อืมตาย
ชัดเลย
เป็นความดันเหรอจ๊ะ
นี่ ใช่ความดันกูจะขึ้น
ตายแล้วป้า
นี่ เมื่อแนะนำตัวเธอแล้วฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักบ้าง ฉัน คุณนายดวงแข เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของเสียอาคมเมียใหญ่เมียเบิ้มเมียบิ๊ก
อุ้ย สวัสดีค่ะเมียหลวง อุ้ย
อีนี่
ทำไม
พูดขนาดนี้ไม่สะทกสะเทือนอะไรเลยเหรอ
ฉันไม่เชื่อหรอกอุ้ยเสียอาคมเนี่ยเป็นคนมีเงินเป็นคนมีหน้ามีตาผู้หญิงที่ไหนเนี่ยก็มาแอบอ้างว่าเป็นเมียเสียทั้งนั้นแหละออกไปจากบ้านฉันได้แล้วยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ฮะ แหม ลอยหน้าลอยตามั่นใจมั่นหน้าเหลือเกินเลยนะนี่ฉันจะขอเตือนเธอนะจะบอกด้วยความหวังดีว่าเสียอาคมเนี่ยนะมันมีแต่ตัว มันไม่รักใครจริงหรอกฉันจะให้เงินเธอสักก้อนหนึ่ง
โอ๊ย
ไปตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วก็กลับไปซะใส่หัวออกไปซะ
นี่จะให้เงินฉันเอาเงินไปฉีดโบท็อกที่หน้าก่อนเถอะ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
ความดันกูจะขึ้น
ยืนพูดมากอยู่ได้
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะแล้วมึงจะรู้ว่ามึงกำลังเล่นผิดคนกูบอกว่าให้มึงไสหัวออกไป
ทำไม กูไม่ไป
จะไปหรือไม่ไปไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไป
อวดดีซะแล้วมึง
จะมากเกินไปแล้วนะ
นี่หรือน้ำค้างหรือน้ำคำเดี๋ยวกูจะขย้ำให้ยับ
ปากดีจริงเลย
อย่าคิดอวดดี
มีระดับนี่ว่าอีกครั้งกลัวหรือไง
กูก็ไม่กลัว
ฮะ อย่าคิดอวดดี มีระดับมึงแค่สภาพเศษผง นี่เรือคุณนายดวงแข ทำสากระแนจริงหนอ
เดี๋ยวเถอะ แต่งเนื้อแต่งตัว
มาทำเป็นแป๊อีสแตก็หรอ
เดี๋ยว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 สเตเหรอเนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลให้กูด้วย
อ๋อ ก็สตาเบอร์เร่ ชัดไหม ฮะ อย่าทำบ้าบอ บอกบ่ง
ไม่ได้อย่างใจกูก็ไม่จบ
เฮ้ยอย่างนั้นกูก็ตบบอกตบ
อย่าไม่
มาตบฉันก่อน
นี่ฉันจะเป็นสาวบ้านนอกนะ
เอาเฮ้ย
โอ้ยปวดดีนะ
นี่ เดี๋ยวก่อน
เสียอาคมออกมาเห็น
ดวงแข
และแล้ว
น้ำค้าง หยุด ดวงแขเป็นยังไงบ้าง น้ำค้าง นี่ ใจเย็นก่อน นี่เดี๋ยวก่อนดวงแข
เสีย เสียตบครั้งทำไมอ่ะ
น้ำค้าง ที่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
ก็ผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็จะมาไล่น้ำค้างออกจากบ้านน่ะ
นี่ เสีย มาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
คือ
บอกบอกว่าใช่ไหม
ไม่
สั่งแล้วใช่ไหมนั่งลง
จะจะ
นั่งลงโอ้โหสั่งแล้วใช่ไหม
ขอโทษจ้ะ
ฮะ สั่งแล้วใช่ไหมก่อนไปเนี่ยฮะ
รู้แล้วจ้ะ
ไปคนเดียวให้กลับคนเดียวแล้วนี่อะไร
คือ
เอาอีบ้านนอกนี่มาเนี่ย มาหยามใจฉันไม่พอดูสิมันตบหน้าฉันมันกล้าตบหน้าฉัน
คุณนาย
จะมีเมียสักกี่คนมีบ้านเล็กบ้านน้อยสักกี่ครั้งฉันไม่เคยว่า แต่ครั้งนี้ฉันยอมไม่ได้จริงๆอีน้ำค้างคนนี้ฉันไม่ยอม แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะรักแล้วก็พิศวาสมันมากนักแล้วแล้วก็ก็เชิญไปอยู่กับมันได้เลยนะแต่อย่าลืมนะ
ดวงแข
ว่าที่คุณมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็ว่าก็เพราะว่าเกาะชายกระโปรงฉันอยู่ แต่ถ้าหากว่ายังมีสมองแล้วมีความฉลาดอยู่บ้างแล้วเราก็ ไปจัดการแล้วก็ไปจบเรื่องนี้ให้ได้
ไม่ต้องห่วง เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวเสียจะจัดการให้
เสีย เสียมาตบค้างทำไมอะคะผู้หญิงคนนี้เขามาหาเรื่องน้ำค้างก่อน
หยุด น้ำค้าง เธอรู้หรือไม่ ว่าเธอไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปทำร้ายเขา
ทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์เขามาตบค้างก่อนน่ะ
เพราะผู้หญิงคนนี้ เขาชื่อคุณนายดวงแข เป็นเมียของฉันเอง
เป็นเมีย เสียก็โกหกน้ำค้างอยู่ดีนั่นแหละไหนเสียบอกว่าเสียไม่มีเมียไงล่ะ หลอกน้ำค้างมาที่เนี่ยเสียไม่ต้องมาหาเรื่องค้างเลยเสียก็ผิดเหมือนกันนั่นแหละที่โกหกน้ำค้างอ่ะนี่จะมาตบหน้าค้างอีก
ใช่ ฉันยอมรับ ว่าฉันโกหกเธอ เรื่องคุณนายดวงแข แล้วเธอล่ะ เธอก็โกหกฉันเหมือนกัน
โกหกโกหกอะไรคะน้ำค้างไม่เคยโกหกอะไรเสียทั้งนั้นแหละเสียไม่ต้องมาหาเรื่องค้างเลยนะ
ไม่เคยโกหกหรอก และผู้ชายที่เจอวันนี้ ไอ้ผู้ชายสามคน มันคือใครกัน
เออ อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้ขุน มันมันเป็นเพื่อนน้ำค้างตอนที่อยู่บ้านทุ่งลุยลายบังเอิญมาเจอกันในกรุงเทพที่ตลาดก็แค่นั้นเองอะค่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เป็นเพื่อน
ก็ใช่อะสิ
แล้วยายคอยเนี่ย เขาคือใครกัน
เออเยเย
ยายคอยคือใคร
เออเยเยเยคอยเหรอคะเออเย
แม่เธอไม่ใช่หรือไงฮะ
เสียเดี๋ยวเสียเสียใจเย็นๆก่อนเสียเสียฟังน้ำค้างก่อนนะคะ
พอ จะฟังอะไรอีก
ใจเย็นๆก่อน เยเยเยคอยใช่ เยคอยเขาเป็นแม่ของค้างไงแต่แต่เสียฟังเหตุผลน้ำค้างก่อนนะ
เหตุผลอะไรอีกฮะ
ที่ที่น้ำค้างไม่ได้บอก คือค้างกลัวว่าเสียจะรังเกียจแม่ แม่แก่ๆมากแล้วอะชอบกินหมากปากก็เปอะละเทอะ กลัวว่าขึ้นรถเป็นเสียมาด้วยกลัวว่ารถเสียจะเปื้อนนะคะเสียโกรธค้างเลยนะ
กลัวว่ารถจะเปื้อน
ขอโทษนะคะ นะคะเสีย
คนเราเมื่อผิด ก็ย่อมหาเรื่องแก้ตัวทั้งนั้น
เสียขาน้ำค้างขอโทษนะ
ฉันเคยถามเธอแล้ว ว่าเธอมีพ่อแม่พี่น้องหรือไม่ แต่เธอกลับโกหกฉัน
เสีย
ว่าเธอไม่มี น้ำค้าง
ข้าขอโทษค่ะ
ขนาดแม่เธอ เธอยังทิ้งมาได้
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
แล้วนับภาษาอะไรกับฉัน จะไม่ใช่ญาติพี่น้องของเธอ เธอบอกว่าเธอรักฉัน แต่เธอไม่ได้รักในตัวตน
เสีย
เธอรักว่าฉันมีเงินให้เธอ
ข้าขอโทษ
ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใด ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีทอง เธอก็ทิ้งฉันไปนั่นเอง
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะคะเสีย
น้ำค้าง ฟังไว้ให้ดีนะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เสีย
เธอกับฉัน ไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีก
เสีย
ส่วนอนาคตเธอจะเป็นยังไง ก็ให้คุณนายดวงแข เขาเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกัน
เสียเดี๋ยวเสียน้ำค้างขอโทษเสียอย่าทิ้งน้ำค้างไปเลยนะ น้ำค้างไม่ได้ตั้งใจจริงๆเสีย
นี่นะ ฉันไม่รู้ว่าจะสงสารหรือสมเพชเธอดีเลยนะน้ำค้าง เป็นไงล่ะ ฉันบอกเธอดีๆแล้วเตือนเธอดีๆเธอก็ไม่ฟังเป็นยังไงล่ะ ได้เห็นท่าแท้ของไอ้พวกผู้ชายแล้วหรือยัง ว่ามันไม่รักใครจริงหรอกนอกจากรักตัวเอง จำเอาไว้เลยนะ ว่าสถานที่นี้มันไม่ใช่ที่ของเธอ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะ มันก็เป็นได้แค่ อีคนลืมตัว อีวัวลืมตีน มาทางไหนเชิญใส่หัวกลับไปทางนั้น มาแต่ตัวมันก็กลับไปแต่ตัว ข้าวของพวกนี้ ของกูทั้งนั้น เสียอาคมมันไม่มีอะไรหรอกทั้งบ้านทั้งรถของฉันทั้งนั้น นี่ ของของมึง นี่ถือว่ากูสงสารมึงมากแล้วนะอีน้ำค้าง มึงรีบไสหัวไปซะเลยนะ แล้วถ้าหากว่าวันนี้ ตะวันตกดินแล้ว
น้ำค้างขอโทษ
กูยังเห็นมึงลอยหน้าลอยตา อยู่ชายคาบ้านกูแล้วหรอก็ กูจะให้พวกของกู มันลุมกระทืบมึง ให้เหมือนหมาข้างถนนตัวหนึ่งเลยไปใส่หัวไป
น้ำค้างขอโทษ เสีย ทำไมใจร้ายกับน้ำค้างอย่างนี้
อนิจจาน่าสงสารชีวิต ของเจ้าน้ำค้าง
ทำไมเสียใจร้ายกับน้ำค้าง ทำไมทำน้ำค้างอย่างนี้เสีย น้ำค้างไม่ได้ตั้งใจ เสีย อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา เบื่อต้องทนทำนา เลยจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือน เหมือนคำยั่ว ตามัว มืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่าง แต่หนทาง ยังมืดมน เจอแต่คน รวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เมีเลยสักคน เจอ ที่ไร เห็น มีแต่แผล เสียแทน หรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพี่กาย แลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคน กรุงเทพลวง
ท่านผู้ชมที่เคารพ ยามที่น้ำค้างดูตก สิ่งที่เธอคิด และนึกถึงอยู่ตอนนี้ก็คือ
แม่ แม่จ๋าช่วยน้องด้วยแม่
นึกถึงจะคอยผู้เป็นแม่